สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้สุดทน ซัดกลับประยุทธ์หน้าหงาย ย้อนถามประยุทธ์ใครกันแน่ ทำให้สูญเปล่า อยู่มาแปดปี ถ้าไม่ทำอะไร กลับไปอยู่บ้านน่าจะดีกว่า เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สสพรรคเสรีรวมไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก นายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช ว่าเรื่องใครทำให้สูญเปล่า โดยได้ระบุว่า หลังบิ๊กตู่ลงเครื่องกลับจากสหรัฐอเมริกา เมื่อเช้านี้ สิบห้า พฤษภาคม ก็พ่นใส่นักข่าวว่าอยากให้บ้านเมืองในช่วงใกล้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเรียบร้อย เพราะกลัวว่า ถ้าไม่เรียบร้อย ทุกอย่างที่ทำมาจะสูญเปล่า ต้องย้อนถามว่าตลอด แปด ปีที่คุณประยุทธ์อยู่ในอำนาจได้ทำอะไรให้ประชาชนบ้าง ซึ่งถ้าถูกทำลายไปแล้วจะเกิดความสูญเสียหรือสูญเปล่า ในความเป็นจริงกลับตรงกันข้าม เพราะสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำนั้นสร้างความเสียหายมากกว่า หลังรัฐประหารในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และใช้เล่ห์ต่อท่ออำนาจมาจนถึงทุกวันนี้ รวมทุกหนี้ของรัฐบาลแล้วประมาณเกือบ เก้า ล้านล้าน และหนี้ครัวเรือนไทยอาจจะสูง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ไปแล้ว อีกทั้งยังสะสมอีกหลายปัญหาที่แก้ไม่ตก ดังนั้นสำหรับคนบางคน ถ้าไม่ทำอะไร กลับไปอยู่บ้านน่าจะดีกว่า เพื่อให้โอกาสประเทศเดินหน้าต่อไปได้ ส่วนกลุ่มก้อนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสร้างเงื่อนไข ให้มีการรัฐประหารทั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนทำให้ประเทศถอยหลัง คนกรุงเทพยังคงจำกันได้ และคงจะพากันออกมาสั่งสอนพวกเผด็จการนิยม ให้สมแค้นในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ข่าวล่าสุด งานเข้าประยุทธ์ซวยแล้ว สัญญาณชัด เคลียร์ประยุทธ์ มีสิทธิ์ตกเก้าอี้แน่นอน แม้ดูเผินๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเบาใจกับหลุมระเบิดลูกโตกรณีการเป็นนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปี ประกอบกับคำยืนยันการันตีจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกผู้มากบารมีในรัฐบาลว่าดูข้อกฎหมายแล้วไม่มีปัญหาเรื่อง แปด ปี แต่กรณีนี้สวนทางกับฝ่ายค้าน หก พรรคที่มีพรรคเพื่อไทยนำขบวน ฝ่ายค้านวางแผนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความสถานะของพลเอกประยุทธ์ไม่เกินกลางเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยก่อนที่นายกจะครบวาระในเดือนสิงหาคม ทว่าวาระการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์จะครบแปดปีเมื่อไหร่ยังฝุ่นตลบ ถกเถียงกันสามทาง ทางที่หนึ่ง ครบกำหนดแปดปี วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะพลเอกประยุทธ์ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางที่สองอยู่ได้ครบ แปด ปีวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะได้รับครั้งที่สอง พระบรมราชโองการโปรดเกล้า เป็นนายกเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และทางที่สาม พลเอกประยุทธ์อยู่ได้ แปด ปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยยึดถือวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นหลัก เพราะสถานะเป็นนายกตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกิดขึ้นตอนที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ แต่บรรดานักกฎหมายฝ่ายค้านพลิกรัฐธรรมนูญกันหลายตลบ กระทั่งมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น แกนนำเพื่อไทยให้เหตุผลว่าพอรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ในบทเฉพาะกาล ระบุว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เป็นคณะรัฐมนตรีต่อไป ตามรัฐธรรมนูญนี้ซึ่งรวมถึงพลเอกประยุทธ์ แต่ในมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคสอง กลับไม่มีข้อยกเว้น เพื่อไม่ให้นำรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ เรื่องห้ามดำรงตำแหน่งนายกเกิน แปด ปี มาบังคับใช้กับพลเอกประยุทธ์ แหล่งข่าวระดับสูงเพื่อไทย อ่านบทบัญญัติมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคสอง แล้วฟันธงว่ารัฐมนตรีนอกจากต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่บัญญัติไว้สำหรับรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ยกเว้นวงเล็บ หก เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบสอง วงเล็บ สิบสาม วงเล็บ สิบสี่ และวงเล็บ สิบห้า และต้องพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยกเว้นวงเล็บสามและวงเล็บสี่ แต่ในกรณีตามวงเล็บสี่ เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบสอง วงเล็บสิบสาม วงเล็บสิบสี่ วงเล็บสิบห้า และยกเว้นมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บห้า เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง แต่ข้อยกเว้นดังกล่าวกลับไม่มีข้อยกเว้นมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ เพราะถ้ารัฐธรรมนูญต้องการที่จะยกเว้นบทบัญญัติว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม เรื่องการอยู่ในตำแหน่งของคณะรัฐมนตรีมาบังคับกับพลเอกประยุทธ์ที่อยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ จะต้องเขียนระบุไว้ให้ชัดเจนในบทเฉพาะกาล เท่ากับว่าถ้าตีความตัวอักษรพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากนายกรัฐมนตรี แหล่งข่าวเพื่อไทยระบุ อีกด้านหนึ่งแกนนำฝ่ายค้านจับสัญญาณความปั่นป่วนภายในแวดวงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ว่าที่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติก่อนหน้านี้จนต้องโยนเรื่องให้คณะกรรมการสรรหาตีความ ที่เกี่ยวข้องกับปมร้อนนายกแปดปีด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อฝ่ายค้านเช็คข่าวทั้งบนดินใต้ดินประเมินแล้ว ประยุทธ์มีสิทธิ์ตกเก้าอี้จึงออกมาตีปี๊บ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเกจิกฎหมายประจำทำเนียบรัฐบาลกล่าวเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมว่า ผมยังไม่เคยพูดชัดเจนว่า แปด ปีนับจากปีไหน ห้าเจ็ด หรือ หกศูนย์ หรือ หกสอง เพราะถึงพูดไปคนเขาก็ไม่เชื่อ มันเป็นคำถามจริง ผู้คนสงสัยจริง และอยากได้คำตอบจริง ถ้าใครอยากได้คำตอบ และมีอำนาจที่จะหาคำตอบก็ดำเนินการไป ฝ่ายค้านก็ทำได้ องค์กรอื่นก็ทำได้ แต่แนะนำว่าทำแต่เนิ่นๆไม่ได้ เช่นถ้าสมมุตินับจาก ห้าเจ็ด ก็สิงหาคม แต่ตอนนี้เพิ่งพฤษภาคมเอง ต้องให้เข้าไปใกล้ๆหน่อย ฝ่ายค้านกางปฏิทิน เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน กรกฎาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี